อืม
มึงเฮ็ดภาพแบบ slow ได้บ่
หึ
ได้บ่ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้านะครับในช่วงภาคเช้า นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านตาดตวนนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์วันนี้เรามาติดตั้งแอร์ให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้ เป็นยี่ห้อไฮเออร์ ระบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้ขนาดมือสอง บี ที ยู นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เช่นเดิมนะครับ รายการที่เราแถมให้ก็จะมีท่อ นะครับสี่เมตร แล้วก็ ลูกค้าเลือกเป็น แขวนนะครับ เพราะว่าลูกค้ามี มีมีขาแล้วนะครับ อันนี้เป็นขาแขวนนะครับ เราเลย แขวนให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็มีชุด รางครอบแอร์นะครับ ครอบท่อ ก็มีหัวกะโหลกนะครับ รายการนะครับ ติดตั้งแอร์กับเราเราแถมให้ทุกอย่างนะครับ ครบทุกอย่างนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ยังไงก็ฝากลูกค้านะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์มือหนึ่งแอร์มือสองนะครับ หรือว่าจะเป็นล้างแอร์หรือว่าจะเป็นระบบไฟฟ้าก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้เราติดตั้งแอร์ให้กับลูกค้า นะครับ ลูกค้าซื้อแอร์พร้อมติดตั้งหนึ่งเครื่อง แล้วก็ มีล้างแล้วก็มีซ่อมด้วยนะครับ ในช่วงพักเช้านะครับ เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะครับ ในช่วงพักเช้า เดี๋ยวเรามาดูตอนติดตั้งเสร็จนะครับ
Three, two, one.
อ่ะสำหรับลูกค้านะครับ ซื้อแอร์พร้อมติดตั้งกับเรานะครับ นี่คือภาพติด แล้วก็หลังติดนะครับ นี่ลูกค้าเลือกเป็นยี่ห้อไฮเออร์นะครับ ขนาดมือสอง บี ที ยู ระบบอินเวอร์เตอร์เนาะเราติดตั้งในช่วงพักเช้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงภาคบ่ายเรามาล้างแอร์ นะครับ ให้กับลูกค้านะครับ ดูก่อนล้างนะครับ แล้วก็ หลังล้างนะครับ โอ้สภาพ อ่าสกปรกมากนะครับ เราก็ล้างให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ดูภาพล้างเสร็จนะครับใหม่เอี่ยมเลยเนาะเหมือนได้เครื่องใหม่นั่นแหละนะครับ ดูครับ นี่ครับ เราล้างเสร็จแล้วก็ประกอบให้กับลูกค้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ฝากถึงลูกค้านะครับที่จะ ที่จะล้างแอร์กับเราเนาะเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ กับเพจสมศักดิ์แอร์รับติดตั้งแอร์บุรีรัมย์แอร์มือหนึ่งราคา สบายกระเป๋านะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ มีแอร์ก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอร์ไฮเออร์นะครับซันซุงพันนา เซ็นทรัลแอร์นะครับเรามีจำหน่ายทุกยี่ห้อนะครับสอบถามเข้ามานะครับหรือว่าลูกค้าที่มีแอร์แล้วนะครับอยากให้เราไปติดตั้งให้เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเนี่ยก็ฝากลูกค้าด้วยก็แล้วกันนะครับ ที่จะติดตั้งแอร์กับเรานะครับแล้วเราก็รับเดินระบบไฟฟ้าด้วยนะครับยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับฝากเพจสมศักดิ์แอร์ไว้ด้วยก็แล้วกันช่องทาง YouTube สมศักดิ์แอร์นะครับยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับราคาก็ ย่อมเยาเนาะยังไงก็แถมให้ทุกอย่างนะครับครบทุกอย่างจบทุกงานนะครับ ยังไงก็ ราคาโดนใจแน่นอนนะครับมีหลากหลายหลากหลายยี่ห้อเนาะนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับกับสมศักดิ์แอร์บุรีรัมย์นะครับ